เอาลองดิ อ่ะจะลองสงกรานต์หน่อย
กินอีกแล้ว
เป็นไง
อร่อยดี
อร่อยดี โอ้โห ดมก่อนครับ อ้าว ปาด กลิ่นดีกี่ ตึบเลยพี่น้อง ว้าว กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ พ้อกันครับกับสำมะปิ channel พี่น้อง วันนี้ Chef Got ได้ข้าวเหนียวเก่ามาเนาะ ได้มาเฮ็ดสาโทเก่าแล้วครับ แต่สาโทสูตรนี้ Chef Got ก็สิล้างข้าวเหนียวที่หนึ่งแล้วนะครับ ปกติ Chef Got เฮ็ดมาสองคลิปแล้วพี่น้อง Chef Got ก็สิบ่ล้าง ถ้าบ่ล้างก็ได้นะครับ แต่ว่าสีเหล้าหรือว่าสีสาโทเฮานั่น มันสิบ่ใสนะครับ บ่ออกใสเนาะ มันสิออกขุ่น แต่ว่ากะเมาคือกันครับ กินได้คือกัน กะกรึมๆ คือกันนะครับพี่น้อง มาครับ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยว Chef Got สิบอกสูตร สูตร Chef Got ก็คือเอาข้าวเหนียวข้าวสารเนาะ ข้าวสาร Chef Got ก็ชั่งให้เบิ่งแล้ว มันได้ 4 กิโล 4 กิโลนิดๆ เนาะพี่น้อง Chef Got เอาไปนึ่ง นึ่งเสร็จ Chef Got ก็มาซาย ซายให้มันเย็น พอเย็นเสร็จแล้ว Chef Got ก็สิเอาใส่นี่ เพื่อสิเอาเข้าไปล้าง ไปล้างเอาอันนี้มันออกนะ เอาที่เป็นขาวๆ เหนียวๆ นะครับ ออกเล็กน้อยเนาะ บ่ล้างก็ได้เด้อพี่น้อง หวานคือกันครับ ไผว่าส้มบ่แม่นนะครับ หวาน หวานคือกันเลย เอาลงไปล้างเลยครับ ขยี้ ให้มันแตกเม็ดนะครับผม มันนี่พอเฮ็ดเสร็จแล้วก็เอาไปผึ่งให้มันแห้งนะพี่น้อง ได้แล้วครับ หลังจากนั้นเราก็มาผึ่งให้มันสะเด็ดน้ำ สูตรนี้ผมสิใส่แป้งก้อนหนึ่งครับ กับข้าว 4 กิโลเนาะ ให้มันสะเด็ดน้ำจักหน่อยครับ ที่เราตากข้าวเสร็จเราก็มา นี่ ตำแป้งสาโทไว้เลยครับ ใส่ก้อนเดียวพอ ปริมาณนะครับ ก้อนเดียวต่อข้าวสาร 4 กิโล พอข้าวสารมาเนาะ มาแล้วก็มานึ่ง นึ่งแล้วก็มาล้าง ล้างแล้วก็มาผึ่งให้มันแห้งจักหน่อย แล้วก็มาตำแป้ง แล้วก็มาโรยใส่ข้าว ก็หมักส่ำนั้นละครับ ง่าย หวานจ้วยแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ต้องใส่น้ำตาลก็หวานเองได้ หลังจากนั้นครับ ข้าวเฮาที่มันสะเด็ดน้ำแล้วพี่น้อง ตากไว้ประมาณ 5 นาทีนะครับ พอมันสะเด็ดน้ำก็มาใส่ภาชนะที่เฮาสิปิดมิดชิดเนาะ ใส่ลงไปเลยครับ จากนั้นครับ คนให้เข้ากัน ฝนตกบ่น้อพี่น้องทางบ้าน อยู่นี่คือแล้งแท้ นี่ก็เฮ็ดไว้สงกรานต์ปีใหม่เฮ็ดได้ครับ ไว้ถ้ากิน แต่อยากต้องไปซื้อเขา เหล้าบ้านเฮาก็บ่มีจักยี่ห้อดอก ได้ยี่ห้อเก่าๆ เพิ่มน้ำครับ เพิ่มน้ำเข้าไป ผมเพิ่มน้ำประมาณ ขวดนี้มัน 900 ขวดนี้มัน 900 ครับ ผมใส่ 2 ขวด แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็เฮาก็สิทิ้งไว้จัก 9 มื้อ 10 มื้อนะครับผม แล้วก็เอาน้ำมาใส่เพิ่มอีก เอาน้ำมาใส่เพิ่มอีกจัก 6-7 ลิตร 8 ลิตรก็ว่าไป แล้วก็ทิ้งไว้อีกจัก 3-4 มื้อพี่น้อง หรือว่าอาทิตย์หนึ่งก็สิเป็นสาโทให้เฮากินนะครับผม ในที่นี้คือหมักไว้ ทางบ้านเอิ้นว่าผ่าน้ำเนาะ หมักไว้จัก 10 มื้อ แล้วก็เอาน้ำมาผ่า คือการเติมน้ำนะครับผม หมักไว้ครับนะครับ ปิดฝาแล้วหมักไว้เลย เอาละเด้อมาเลยครับ ผมสิพาน้ำครับ ก็ได้9 มื้อเนาะพี่น้อง9 มื้อผมก็สิพาน้ำพาน้ำคือการเอาน้ำลงไปอยู่ในนี่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเปิดให้เบิ่งครับ ป๊าดกินไหมตุบเลย กินแอลกอฮอล์ไหม เบิ่ง น้ำใส่ติ่งๆนะครับ ผมย่าน ก้อนแป้งแตกเนาะ เอาเข้าไปให้เอาแม่ลองชิมดู ผู้เชี่ยวชาญ
ชานมาก โอ้ อืม
เป็นไง
หวานหอม
หวานหอม
อืม
หวานเจี๊ยบเล่นบ่
บ่ต้องพาก็ได้บ่เนี่ย
บ่ มันสิแน่นโพด
อืม หอมค่ะหอมหวาน
หอมหวาน
หวานหวานเลยล่ะหวาน
มาเนี่ยพี่น้องการพาน้ำนะครับ
ต้องพาน้ำ
นี่นะพี่น้อง นี่นะครับผมสิพาน้ำ6 ลิตร ถังนี้6 ลิตรเต็มเลย เป็นอย่างผมค่อยเอาจานลงไปก่อนมันว่าเพราะว่าผมย่านเขามันแตกนี่ ใส่ลงไปเลยครับน้ำ6 ลิตร อีก3 มื้อ4 มื้อพี่น้อง ค่อยมาเปิด ดื่มกันแบบสำล้านกันไปเลย หัวทิ่มกันไปเลย นี่ ก็จะได้เครื่องถังนี่ <laughs> พอดี เดี๋ยวอีก4 มื้อเจอกันครับ มาครับพี่น้อง สาโทเขาก็ เป็น ที่เรียบร้อยแล้วครับน้ำใสติงลิงเลยพี่น้อง ก็มาถึงกับ ใส่ลายนะครับ โอ้โหกินนะพี่น้องมาเว้ย ฟูฟ่องเลย เดี๋ยวผมชิดดูด ใส่ขวดนะครับ ฟ้ากับเหลี่ยมแผบมานึงพี่น้องฝนกำลังสิตก สงกรานต์ครับสงกรานต์เราเขาก็นี่แหละครับไม่ต้องไปซื้อ
คนหลายบ่รู้ที่ว่าน่ะ
เอาแล้วมาเนี่ยพี่น้องเด้อ โอ้น้ำใสติงลิงเลยครับ เฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เฮ็ดขายเด้อ
กินได้จานดิ
นี่ครับ เดี๋ยวผมที่ลองให้ แม่บ้านได้ซิมเบิ่งนะครับ ว่า นี่เป็นรสชาติจังไง จะลองสงกรานต์หน่อย
กินอีกแล้ว <laughs>
เป็นไง
อร่อยดี
อร่อยดี โอ้โห ลองกันครับ บาส กินดีกี่ ตึบเลยพี่น้อง กับ ก็หวานหวานซ่าๆเนาะมันซ่าๆแล้วพี่น้องเลย ความซ่าพี่น้อง เห็นไหมความซ่า ใส่ติงยีนเลยครับอันนี้ นี่มา จัดไปครับ มาพี่น้องฉลองสงกรานต์ครับ เป่ง น้ำใสติงลิงเลยพี่น้อง อย่า โอ้ละมือเนี่ย สุดยอดสุดยอดเลยครับ ใส่บ่ครับพี่น้องสูตรเนี่ยสูตรล่างเข่า บ่ต้องล่างเข่าก็ได้นะครับแต่ว่าผมลองเฮ็ดสูตรนี้เบิ่งสูตรล่างเข่า ล่างเข่าหนึ่ง คลิปนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ